เจ้าสบายดีตอนเช้าของวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสาม คอนสวรรค์เส้นทางสายป่า มาวันนี้ก็แม่นมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการปักคืนผืนเดียวเนาะ โดยเพื่อเป็นการประหยัดเวลา โดยรวมนี่แม่นตัวนี้มันเป็นบอลหกเนาะ ทุกคนตัวนั้นก็แม่นหก คือผืนเดียวนี่มันปักไปเต็มแล้วตัวนี้ นี่นี่ปักนี่ค่อนข้างว่าจะห่างๆเนาะ เพื่อว่าไก่ป่ามาจะบ่มีว่าโอ้ยย่านครับ ในวิธีของข้าพเจ้าเนาะ คอนสวรรค์ ตัวนี้แม่นบ่ได้ปักเด้อ ตัวนี้เด้อ เป็นบอลหก นี่แลวของไก่ที่มาเนาะ แลวมาทางนี้ หน่วยที่ลงมาทางนี้มันเป็นภู มาทางนี้ มาทางนี้ แล้วก็มา ถ้ามาแม่นมา อ่านว่าสิย่างมานี่ มานี่ มานี่ มานี่เนาะ ต้องอ่านว่าย่างมานี่ มานี่ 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 แล้วมาถืกอยู่นี้เนาะ เพราะว่าคืนผืนเดียวมันตกมาพี้เนาะ นี่มันตกไกลอยู่ นี่มันคืนนะ เป็นคืนทาง คืนข้าพเจ้า สามสิบ หลัง แต่ว่ามื้อนั้นถืกมา ห้าหลังเบิดนะ ขาดห้าหลัง กัด เลยติดต่อใหม่ เอาพุ่นแหละ อันนี้แม่นวิธีการปักคืนของคอนสวรรค์เส้นทางสายป่า มื้อนี้ก็แม่นบ่มีผลงานหยังเนาะ เพราะว่าไก่ป่าสองดอนบ่มีโตเขาเตะ พอโตมีแต่ขันใส่ซื่อๆ เจ้าดงพันเงิน ผลงานของเพิ่นก็บ่หลาย สองแต้ม ตั้งแต่เตะกันมานี่เราก็บ่อยากอันนั้นเลย ขันบ่ค่อยดี เอา ถือว่าการบรรยายคลิปเนาะ ก็สิซูมเข้าให้เบิ่งว่านี่แม่นคืนนะ ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ ฉะนั้นเพื่อบ่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ ในช่องเฟซบุ๊กคอนสวรรค์ เส้นทางสายตาป่าภาษาลาว แล้วก็คอนสวรรค์เส้นทางสายป่าภาษาไทยในช่อง YouTube เนาะนี่แม่นวิธีการปักครืนแบบผืนเดียวโดยการประหยัดเวลา แต่ว่าเป็นเขตที่เหมาะสมอยู่ ถ้าว่ามีไก่มาแม่นได้นะ คาดว่าบ่พลาดเนาะ เข้ามาแล้ว อันนี้บ่มีตัวใดเข้ามาเลย ถือว่าการบรรยายคลิปของข้าพเจ้าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยเนาะ ตัวใดมันบ่ขัดกันเนี่ย ถ้าผู้ใดมีแนวคิดแตกต่างนี่ก็ <coughs> ช่วยคอมเมนต์มาเป็นช่องทางข้าพเจ้า เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไป หรือว่าผู้ใดอยากฟังเบิ่งคลิปตัวใดเนาะ ก็มีสามารถให้คำปรึกษาได้เนาะ ตลอดเวลา อ่าขอขอบใจ อ่าในโออีกทีนึงเนาะในช่วงโอกาสปีใหม่จะมาถึงนี้ ก็คือมื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อสุดท้ายของปี ข้าพเจ้าในนามคอนสวรรค์เส้นทางสายป่ากับทางด้าน YouTube ก็บ่ทันมีชื่อเสียงดอกขออวยพรชัยมายังผู้ที่เล่น Facebook ผู้ที่ติดตาม เพื่อนในเพจ เพื่อนในที่ว่าเขามารับชมเนาะจงมีสุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ มีอายุวรรณะมั่นยืนหมดทุกคนตลอดไปตลอดปีเนาะอ้าวขอขอบใจ